กะเพราหน่อไม้สดกันนะทุกคน ไป ซอยหน่อไม้เรียบร้อยแล้ว หน่อไม้สด ต้มก่อนทุกคน หน่อไม้สดๆ ต้มให้สุกก่อนทุกคน เดี๋ยวเอาไปผัดกะเพรา ต้มให้จืดก่อนครับ หน่อไม้สด ผัดกะเพรากรอบๆ ต้มให้สุกก่อนทุกคน โอเคครับพี่ๆ เริ่มได้แล้ว เริ่มจะสุกแล้ว ลองชิมแล้วไม่ขมแล้วทุกคน ผมจะใส่เกลือไปหน่อยครับ เดี๋ยวเอาไปล้างก่อน แล้วก็เดี๋ยวเอามาผัดกะเพรา น้ำมันพืชหน่อยครับ เนื้อหมูสับ หมูสับ พริกตำทุกคน เปล่าหน่อยหนึ่งครับ เติมไปเลย ให้หมูสุกก่อน เดี๋ยวก็ใส่หน่อไม้ไป เนื้อหน่อไม้ที่เราต้มครับทุกคน หน่อไม้สด ล้างสะอาดแล้ว อาจจะขมเล็กน้อยครับ ลอมๆ ลอมๆ ทุกคน ชอบกินหน่อไม้สดนะครับ อาจจะยังไม่จืดเท่าไหร่ครับ แต่ก็มีความขมเล็กน้อย แต่ขมไม่มากครับ อาจจะเข้ากับหมู อร่อยนางรมครับ ตามใจชอบทุกคน ครับ ตามใจชอบหนึ่งครับ เพิ่มความหอมนะทุกคน นิดหน่อย นิดหน่อย เข้มข้นครับ มันหอยสักหน่อย ตามด้วยกะเพราครับทุกคน อันนี้ก็เป็นอันเสร็จครับ ผัดหน่อไม้สดกับหมูสับ มา มากินข้าวกัน มา น่ากินมากๆ ข้าวสวยร้อนๆ ชุ่ยๆ ครับ ควันขโมง ใส่พริกนะครับ โรยหน้าหน่อย เพิ่มสีสัน หอมๆ ครับ ปิดแก๊สได้ สุกแล้วทุกคน ผัดกะเพราหน่อไม้สด